สวัสดีค่ะวันนี้เรามาอัปเดตข้อมูลเกี่ยวกับโควิด19กันบ้างนะคะก็หลายๆคนก็ไม่ได้เดินทางลงทั้งตัวเหงด้วยนะคะเราไม่สามารถที่จะไปไหนได้นะคะเพราะว่าคนไหนห้ามออกคนนอกห้ามเข้านะคะแล้วก็ยังคงล็อกดาวน์กันอยู่นะคะเพื่อความปลอดภัยแต่เราก็มีข่าวดีนะคะเกี่ยวกับวัคซีนนะคะป้องก COVID. อันโควิดก็ ออสเตรเลียก็ได้ร่วมมือกับาทางยุโรปและก็หลายประเทศนะคะค้นคว้าวิจัยนะคะเกี่ยวกับวัคซีนซึ่งตอนนี้ agreement ก็จำนวน5ชนิดด้วยกันนะคะก็คือว่า,า2ชนิดเนี่ยคาดว่าจะาใช้ได้นะคะนำเข้าแล้วก็เริ่มใช้ในเดือนมกรานะคะก็จะ เพราะเนื่องจากช่วงนี้จะเป็นช่วงที่เก็บ Data แล้วก็ให้แน่ใจปลอดภัยก่อนนะคะแต่คาดว่าเดือนมกรานะคะจำนวน5ล้านวัคซีนนะคะก็จะเข้ามาแล้วก็เริ่มใช้กับบุคลากรที่เป็นฟอนไลน์นะคะที่เป็นหมอเป็นพยาบาลที่เจ้าหน้าที่กรุกขีกับผู้ป่วยก่อนนะคะค่าวนี้ก็แจ้งโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขนะคะมิสเตอร์เกรกันนะคะ ซึ่งออสเตรเลียเนี่ยได้สั่งซื้อวัคซีนนะคะจำนวน134.8ล้านนะคะซึ่งเป็นจำนวน3เท่าของจำนวนประชากรในออสเตรเลียนะคะซึ่งก็ล็อตที่2น,น่าจะเข้ามาแล้วก็เริ่มใช้ในช่วงเดือนมีนานะคะและคาดว่าสินาสนสนส้นปีสิ้นสิ้นสิ้นปี2021เนี่ยก็ทุกคนก็น่าจะได้รับ วัคซ so so ีนกันทั้งหมดนะคะแล้วก็เดินทางได้โดยปลอดภัยนะคะข้อสำคัญนะคะคนที่ถือสัญชาติออสเตรเลียนะคะก็สามารถที่จะมีสิทธิ์ได้รับวัคซีนฟรีนะคะคคริสโอค m o ก e n t w ต v e b าม n w a และคริสนี่ is it too ง o ว d t ที่เรา e w e รอคอยหรือมัน t i o u s o p t i จะเป็นจริง n l y in the f e d e r ร l g o v e r มีความ n d in the า e d i c a ด p r วังอย่างแน่นอนในรัฐบาล m a c e และในว c การแพทย์ทุก t a ิ e ั u r r e n t l ร r e ที่กำลัง g and d และพัฒนาวัคซีนเหล่านี้ Uh, they're, they're the top of the tree. They're the best we can get anywhere in the world. We're talking about Pfizer, AstraZeneca. They're huge. They do vaccines for everything the flu, rubella, smallpox, the whole lot. So the fact that we've got a COVID 19 vaccine so quickly may concern some people, but you also have to remember there's never been a worldwide effort like this, certainly in our lifetimes, to develop a vaccine so rapidly. But this is the first time we have ever heard in Australia. A date of when it could potentially be, or when it's expected, not potentially anymore, expected to be rolled out to Australians all over the country. That came from the Federal Health Minister today and he labelled March as the time when we'll be going to the GP. We are on track to deliver vaccines uh, to Australians commencing in March of 2021. All going well, but by, say, the end of January, we'll be in a position to be able to give the first couple of. Vaccines and approval by March. Australians will be vaccinated is is, is is not overly optimistic. I think it's quite accurate. Now the Pfizer vaccine is the first cap off the rank. That's the one that's being developed in the northern hemisphere, Europe, and the United States. But we need to bring it to Australia. Now we have 10 million doses on order. Now it's a two-shot vaccine, so that will cover 5 million Australians. The federal government has said the first people that will get it will be healthcare workers. And aged care workers, so the people on the front lines who are at most risk of spreading it and causing the most catastrophe, really. And we've seen that during this pandemic. And then after that, we'll see other vaccines start to slowly come onto the market. And they're hoping, the federal government at least, Mark, is hoping by the end of 2021, we'll have a big, big portion of Australia vaccinated and we'll be able to book an overseas trip. Good luck. ที่อยู่ในออสเตรเลียนะคะก็คงจะใจชื้นขึ้นมาบ้างนะคะเพราะว่า,าหลายคนก็ไม่ได้ไม่ได้เดินทางกลับบ้านนะคะรวมถึงตัวออด้วยนะคะแล้วก็มีเพื่อนๆที่ตกค้างอยู่ที่ไทยก็ไม่สามารถที่จะกลับเข้ามาได้หลายคนเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเพื่อนๆคนไหนที่สนใจจะติดตามข้อมูลนะคะก็ก็ตามที่อ้อพาดไว้เลยคะ่ะ ออสเตรเลียแกรมแมนะคะอธิบดีแเมนต์ไพร์นะคะก็ก็เข้าไปดูได้ทุกวันนะคะก็จะมีข้อมูลอัปเดตให้ทราบทุกวันนะคะก่อนจากกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์และกดติดตามนะคะเพื่อที่จะไม่พาคลิปต่อไปวันนี้ต้องลาไปก่อนค่ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ